พี่น้องคะสวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้วพี่น้องคะล่าสุดก็คืออยากมีเรื่องมาเม้ามอย ถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรเออพี่น้องคะสาวคำพลอยนะคะ ได้ไปเห็นเนาะโพสต์โพสต์หนึ่งจาก เอฟ ซี แฟนคลับ ได้โพสต์ถึงน้องอ๊ะอายแบบนี้ในกลุ่มบ้านฮักกลุ่มพ่อจ้าจ๋านั่นแหละพี่น้องคะก็คือกลุ่มอ๊ะอายตากลุ่มกับพ่อจ้าจ๋าหน้ามนนั่นเองพี่น้อง ได้มี เอฟ ซี แฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ เพิ่นได้โพสต์บอกว่าแบบนี้พี่น้องคะพอได้อ่านกับโอ้โห ต้องเลื่อนดูคอมเมนต์ต้องเลื่อนดูความคิดเห็นอย่างมาก เพราะว่า เอ่อยังไงล่ะไอ้เพิ่นได้เว้าออกมาถึงเรื่องเล่าต่างๆนะพี่น้องคะว่าเออเนี่ยกว่าจะมีอ่ะพี่น้องจะได้ก็ตาม เดี๋ยวเสียเว้าโพสต์นี้ก่อนพี่น้องคะเพิ่นโพสต์วางมือเศร้านะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เอฟ ซี ส่วนมากมองอ๊ะอายเป็นแค่คนเก่งน่ารัก แต่หลานสาวคนนี้เป็นผู้มีจริตพระโสดาบันบารมีของน้องหนุนนำชูพ่อจ๋าได้ นี่แหละค่ะพี่น้องคะพ่อได้เห็นกะโอ้โหเพิ่นได้ออกมาแบบว่าเป็น เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เพิ่นได้ออกมาพูดอย่างนี้ถึงอ๊ะอายพ่อจ๋าว่าเออนี่แหละ อ่าตั้งแต่เมียอายเข้ามาเหมือนกับว่าพ่อจ๋าก็แบบมีดวงมีอะไรแบบเหมือนกับปังดังพูดแต่ก็ยังสูมือนี่พี่น้องคะแบบไอชู้ขึ้นมานะพี่น้องคะประมาณนี้นั่นแหละพี่น้องแล้วคือแฟนคลับแต่ละคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าใช่จ้าถูกต้องค่ะ เอฟ ซี หลายคนในคอมเมนต์ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวมาคอมเมนต์ต่อจากโพสต์โพสต์นี้ที่เพื่อนได้พูดออกมาพี่น้องคะว่าเออใช่แล้วจังสั่นจังสี่หลายแฮะพี่น้องคะเป็นเกือบร้อยร้อยคอมเมนต์อืมแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงคอมเมนต์ให้ฟังว่าเพิ่นอ่าเพิ่นบอกถึงประมาณไหนบอกถึงยังไงพี่น้องคะอยากบอกสู่พี่น้องฟังพี่น้องคะเพราะว่าคนในกลุ่มอาไอก็คือเกือบจะห้าหมื่นแล้ว บางคนก็คือแชร์คลิปของน้องลงพูดถึงน้องลงเยอะมากๆ อาจจะไม่เห็นโพสต์นี้ อาจจะไม่ได้เห็นเรื่องราวที่ เอฟ ซี เอามาพูดในคลิปในโพสต์โพสต์นี้นะคะพี่น้องคะอืมสำหรับคนแม่ๆคนไหนที่ยังไม่เห็นก็มาดูในคลิปคลิปนี้ได้นะคะพี่น้องคะนี่ เอฟ ซี บอกว่าเห็นด้วยค่ะ อืมอาอายเกิดมาเพื่อบำเพ็ญบารมีครับ น้องมีขันติความอดทนเป็นเลิศ เออ น้องเป็นคนที่มีฝ่ามือที่แบไว้พร้อมให้และสละกับทุกคนที่มีโอกาส มีความกตัญญูแทนคุณ แทนผู้มีพระคุณ เพื่อนว่าน้องเป็นคนไม่โกรธยิ้มแย้มนี่แหละครับ คือนิสัยของพระโสดาบันบุตรของพระพุทธเจ้า อืม หาใช่ผมอวยหลับหูหลับตาเพิ่นว่าพี่น้องคะอืม แฟนคลับก็คือพูดถึงน้องก็คือ อ่า เหมือนกับเพิ่นกะ แม่นเด็กน้อยแล้วเพิ่นก็อายุใหญ่เพิ่นก็เออเหมือนกับเหมือนกับว่าคนมีอายุแล้วเพิ่นเอาพูดอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะว่าเป็นว่าเด็กน้อยซุ่มสี่ซุ่มห้ามาเว้านี่ค่ะพี่น้องคะอืมใช่ค่ะน้องเกิดมาเพื่อสร้างบารมีน้องจะบ่คือคนอื่นแม้แต่ความคิดเด็กน้อยอายุสิบเอ็ดขวบบางคนยังบ่รู้เรื่องเลย น้องเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ห้ามความคิดบ่ดีกับห้ามคิดบ่ดีกับน้องเด็ดขาดอืมถ้าไม่กลัวแพ้ภัยตนเองเหมือนพ่อนกของเขาค่ะ ก็คือ เอฟ ซี ก็คือเยอะมากๆ เอฟ ซี ก็คือ อ่ายังไงล่ะเป็นคอยเป็นเกาะคอยปกป้องอาอายได้เยี่ยมมากๆอืม จะไม่มีดราม่าใดๆสยบน้องได้เพราะน้องมีใจที่ยึดปล่อยวางง่ายใครดราม่าจะแพ้ภัยตนเองแฟนคลับเพิ่นว่าเพราะมีศีลเป็นนิสัยมีธรรมะประจำใจสังเกตน้องได้ในชีวิตประจำวันของน้องและจะเห็นว่าน้องคือพระอริยะเบื้องต้นครับนี่แหละค่ะพี่น้องคะอืมแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องแบบพระพุทธเจ้าเรื่องของอะไรก็อ่าให้พี่น้องแบบ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังอ่าบางคนก็ อาจจะมีบางคนก็มองบางมุมบางคนก็มองอีกบางมุมหนึ่งอาจจะมีความคิดไม่ตรงกันแต่ว่าวันนี้ก็จะมาพูดถึงว่าเออแฟนคลับเพิ่นพูดได้โพสต์ไอ้โพสต์ถึงน้องว่าอย่างนี้นะมีคอมเมนต์พูดถึงน้องว่าอย่างนี้นะอ่าเอามาให้แม่แฟนคลับได้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพี่น้องคะอืม แล้วก็คอมเมนต์อืมพ่อลูกคู่บุญค่ะบุญเขาหนุนกันปังๆขึ้นทุกวันพี่น้องคะแต่กับแมนอีดีพี่น้องคะตั้งแต่พอลูกนี่มาหากันได้มาเจอกันได้มามีมีมีวาสนาได้มาพอกันเนี่ยคือ มีแต่ความปังจริงๆโอ้พี่น้องสังเกตเบิงบอมีแต่ความปังงานเข้ามาว่าจะอะไรก็ตามปังมากๆอืมแฟนคลับหนาแน่นขึ้นทุกๆวัน จากคนแฟนคลับบ่เคยเบิงหมอลำก็มาเบิงหมอลำ นี่แหละอ่าให้พี่น้องเบิงให้พี่น้องคือซ้ำนี่ว่าขนาดคนบ่เคยพอสิมาเบิงหมอลำก็ได้เบิงหมอลำย้อนอาอายสกุณาพรย้อนเสียงวิหคนี่แหละค่ะพี่น้องคะอืมบุญสองคนนี้เขาเกื้อกูลกันจริงๆค่ะเขาว่าพี่น้องคะเห็นด้วยค่ะใช่เลยถูกต้องอืมใช่แล้วค่ะน้องเป็นคนมีจิตใจดีเมตตาให้ได้ถึงถึงได้มาอยู่กับพ่อจ๋าค่ะอืมพ่อลูกคู่บุญจริงๆคู่นี้ใช่ค่ะพ่อทำเพื่อลูกทุกอย่าง แต่ถึงจะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ก็ทำเพื่อลูกเกือบทุกอย่างก็คือบอสนกนี่แหละสมกับเป็นพ่อจ๋าลูกจ๋าคู่บุญมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอืมแม่นจ้าพ่อลูกคู่นี่ก็คือน่ารักมากสร้างบุญร่วมกันจังไดว่าเป็นแบบเดี๋ยวมาพ้อกันคือเฮ็ดบุญแต่ศาสตร์ปางก่อนบ่หรือจังใดนี่แหละค่ะพี่น้องคะแฟนคลับเพิ่นได้แบบว่า เหมือนกับพูดพูดกันในคอมเมนต์นะพูดกันไปตอบกันมานี่แหละพี่น้องคะก็สามารถไปอ่านได้ไปเบิ่งได้ว่างมือเศร้ากับพี่น้องกันเลื่อนหาในกลุ่มเอาพี่น้องคะอาจจะโดนไผไผบ่ขี้คร้านไผขี้คร้านเลื่อนกับเบิ่งคลิปนี้ก็ได้ก็สิย่อความคิดเห็นที่เด่นๆมาอ่าบอกให้สู่แฟนคลับได้รับชมรับฟังกันนี่แหละค่ะอืมแล้วก็มีอ่า เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่า บุญวาสนาของอีหลาสูงครับที่มีแต่คนทักและส่งเสริมดูดวงตาของน้องจะมีบารมีมาก ปกครองคนได้อย่างมีคุณภาพ อืมพี่น้องคะแต่ละคอมเมนต์คือมีแต่คอมเมนต์ปังๆจึงๆพี่น้องคะอืมใช่ค่ะเด็กคนนี้เขามีบุญภาละ มีบุญบารมีที่มีจะได้มาอยู่กับพ่อนกของเขาเห็นวันแรกที่พ่อจ๋าไปรับน้องมาจากบ้านก็ยังรักน้องทั้งๆที่ไม่เคยรู้จัก หรือไม่เคยที่จะพูดคุยกันมา แบบเหมือนกับสนิทสนมกันมาดนไม่ไม่มีเลยคือ พ่อจ๋าก็คือได้เห็นคลิปนี้คืออ่ะเหมือนกับว่าเหมือนมีมีความผูกพันเนาะพี่น้องเนาะอืม นี่แหละค่ะ แบบเรื่องหมู่นี้เฮากะ มันกะเว้าหลายบ่ได้พี่น้องคะเป็นเรื่องแบบอ่า อ่าอนาคตเป็นเรื่องของวาสนาบุญบารมีหนุนนำเรื่องเหมือนกับเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะพี่น้องคะเรื่องหมู่นี้ก็ เอออธิบายยากพี่น้องคะสำหรับไผที่เพิ่นบ่เชื่อหรือเพิ่นเชื่อจั่งซี้นะพี่น้องแต่สาวคำพลอยเชื่อพี่น้องคะเชื่อว่าแต่ละคนมาพ้อกันก็ต้องมีแบบ สมัยแต่กี้เคยเฮ็ดบุญร่วมกันเคยมีวาสนาจั่งใดจั่งซี้จั่งได้พ้อกันพี่น้องคะนี่ อาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอาจจะเป็นบุญวาสนานำพาที่ได้มาพ้อกันพี่น้องอืม แล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งคือยาวมากๆเลย เพิ่นบอกว่าสังเกตเหมือนกันค่ะมีวันหนึ่งพ่อจ๋าไปแสดงที่เมืองเลยพาน้องแวะกินข้าวน้องบอกอยากกินกุ้งเต้นพอร้านเอากุ้งเต้นมาส่งให้น้องแผ่สัพเพสัตตาทันทีเลยค่ะพ่อจ๋าเลยบอกว่าเขาเป็นอาหารนะลูกไม่เป็นไรหรอกยังคิดอยู่ว่าทำไมเด็กคนนี้รู้จักคำว่าแผ่เมตตาก็คิดแค่เรื่องนี้มาตลอดเลยค่ะเห็นเขากล่าวว่าแผ่เมตตาอีกครั้งหนึ่งแมลงตายบนเวทีนางก็สัพเพสัตตาอาอายก็คือสัพเพสัตตาพี่น้องคะแล้วก็ แล้วก็บอกว่าก็ดูเขาแปลกอยู่นะคะคิดว่าเป็นคนมีบุญมาเกิดตั้งแต่แรกแล้วค่ะชอบและรักน้องเหมือนเดิมนะคะตั้งแต่วันแรกที่พ่อจ๋ามารับที่บ้านน้องอ๋อพี่น้องคะนี่แหละ เรื่องราวโมเมนต์ที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้พูดถึง มีเยอะมากพี่น้องคะ เยอะมากๆแล้วก็ เอฟ ซี ผู้หนึ่งบอกว่าไม่เคยติดตามคณะวงหมอลำวงไหนเลยเพราะได้มาเจอคลิปที่ไปรับอาอายรู้สึกเอ็นดูอ๋อรู้สึกเอ็นดูก็เลยกดติดตามทันทีเพลานี้คือหาทางออกจาก อ่าเสียงวิหกจากบอสนกจากอาอายจากทีมงานบอไดเลยว่าสันพี่น้องเออนี่แหละถึงความที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆในเรื่องราวที่เราได้เล่ามาเนาะใช่ค่ะเป็นพ่อลูกคู่บุญจริงๆนี่ค่ะพี่น้องคะแฟนคลับส่วนมากก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อาอายบอสนกก็คือเป็นพ่อลูกคู่บุญคู่สร้างคู่สมนั่นแหละพี่น้องคะที่ได้มาพ้อกันได้มา พบปะกันนะนะพี่น้องคะเป็นพ่อลูกกันในทุกวันนี้อ่าอาจจะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ก็คือรักเหมือนพ่อแท้รักเหมือนลูกแท้ๆนี่แหละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มีข่าวนี่แหละมาบอกสู่พี่น้องฟังในเรื่องราวที่ว่าเออมี เอฟ ซี ท่านนี้โพสถึงอาอย่างนี้นะ แต่มาบอกสู่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่นบ่ได้อ่าเห็นโพสต์นี้ที่บ่ได้เห็นในในอ่าคอมเมนต์ในเรื่องราวนี้ได้มาฟังกันพี่น้องคะนี่แหละอืมจังได๋กะมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับสาวคำพลอยได้นะคะพี่น้องคะกะบางคอมเมนต์อาจสิตอบแน่บ่ตอบแน่กะนี่เลยค่ะพี่น้องคะกะอ่านทุกคอมเมนต์พี่น้องค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้นะคะกะขอลาเพียงเท่านี้พี่น้องคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ